เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม WangZiJao นะฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาสร้างของเจ๋งๆเอาไว้ตกแต่งคฤหาสน์หรือว่าบ้านของเรานะครับอันนี้บ้านจำลองหน่อยหนึ่งนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยของ drop ลงมาสวยๆนะครับผมอ่ะก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามมาด้วยนะจ๊ะโอ้เอาละครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างเครื่องโชว์เจ๋งๆนะครับนี่ก็จะมีจำพวกนี้เลยนะครับอ่าบวกลบนะครับบวกลบสี่ห้าอันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ในตัวรอบนี้ไม่ได้ใส่หีบนะครับอ่ะก่อนอื่นเรามาสร้างกันเลยครับผมเอาล่ะก่อนอื่นเนี่ยเราเอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับ วางไว้อย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ด สอง สี่ หก เจ็ดเสร็จแล้วก็ยาวขึ้นไปเก้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สามประมาณนี้นะครับ เราจะได้เป็นอย่างนี้นะครับคือเจ็ดคูณเก้านะครับผมอ่าจริงๆเราจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนเลย พอเราวางอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็วางเป็นเจ้านี่เลยครับบล็อกแบบว่าบล็อกน้ำผึ้งนะครับ honey block นะครับผมอ่า honey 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 ประมาณนี้ ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ แบบว่าอังกฤษ thank you very much อ่าประมาณนี้เลยครับ ต่อไปเนี่ยอันนี้อันนี้คือด้านหน้าของเรานะ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็มาประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้คือด้านหลังนะครับอ่านี่คือด้านหลัง แล้วก็เอาบล็อกเนี่ยปิดอย่างนี้ได้เลยครับปึ๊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 บนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่เป็นบล็อกไอ้นี่ไปหน่อยนึงนะครับชึบชึบชึบนะครับ ให้มันมีแสงไฟนะครับ ผมมันจะได้ดูสวยๆหน่อยขึ้นมาชึบชึบเราก็ปิดอย่างนี้เลยครับผมตึ๊บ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 อ่าต่อไปเนี่ยเราก็มาด้านหน้านี้นะครับ เราก็ทำความยาวเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เดี๋ยวผมว่าเป็นเก้าคูณเจ็ดเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าอ่าล่ะผมก็ความยาวประมาณเหมือนเหมือนแท่งนี้แหละอะให้ยาวๆไว้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ต้องยาวก็ได้ไม่ไม่ต้องยาวมากอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะตรงนี้เนี่ยเราเว้นไว้หนึ่งช่องนะครับ เพื่อที่จะได้ใส่ hopper นะครับ ผมรอ hopper ใส่ตรงนี้นะครับ ของจะไหลลงมาประมาณนี้นะส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะทำการตกแต่งโดยใส่เป็นเจ้าบล็อกไม้นะครับ เป็นเป็นโอ๊กนะครับผมบล็อกไม้โอ๊กแปรรูปเป็นประมาณนี้เลยเอาละครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะทำการตรงนี้นะครับ ช่องที่สองตรงนี้นะครับเราเอายาวออกมาหนึ่งอันอ่าประมาณนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ตึ๊บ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 นะครับ ให้มันความยาวเท่ากับ honey block ของเรานะครับผมอ่าแล้วก็ใส่เป็นประมาณนี้เลยครับผมนะอย่างนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้แบบว่าวางปิดปิดมันนะครับผม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นวงจรประมาณนี้นะอ่าแล้วก็ใส่ปิดมันให้หมดเลยนี่ประมาณนี้เลยครับผม ส่วนด้านในนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นอะไรใช่ไหมครับทุกคนแน่นอนครับเราจะใส่เป็นป้ายนะครับชึบ อ่า เป็นประมาณนี้เลยครับผม เราใส่ป้ายอย่างนี้นะ เพื่อที่เราจะป้องกันน้ำนะครับผม อ่า ตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่น้ำได้เลยครับ ปึ๊บปึ๊บนะฮะ น้ำมันก็จะ เอ่อ ของจะไหลลงไปข้างล่างอย่างนี้นะครับผม อ่า เราใส่ป้ายเพื่อที่จะให้น้ำไม่ไหลนะครับ ส่วนของเนี่ยมันจะไหลลงไปช้าๆใช่ไหมครับ เป็นบล็อกโฮนี่ อ่า ดูแค่นี้ก็สวยแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เอาละครับ ต่อไปเรามาใส่วงจรที่แบบว่ายิงของกันนะครับผม อ่ะ เราเอาจะเอาเป็นนี่ครับ dropper นะครับ วางไว้ตรงแถวๆตรงกลางนะครับ ประมาณนี้เลย เห็นไหม ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการวางเจ้านี่นะครับ redstone comparator นะครับผม อ่ะ แล้วก็หันออกไปฝั่งนี้นะ แล้วก็วางเป็น redstone เหมือนเดิม ต่อไปเนี่ยเราก็เอาเจ้า smooth block อะมาใส่เสริมอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้จะได้ต่อวงจรนะครับ เป็น redstone นะครับผม อ่า แล้วก็ต่อไปอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผม อ่าแล้วหลังนี้เนี่ยเราก็ใส่เป็นเป้านะครับผม ต่อไปเนี่ยเราวางอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราก็ลงไปข้างล่างเลยปึ๊บมันจะตรงกลางอย่างนี้นะ เห็นไหมตรงเป้าอย่างนี้ แต่ว่าเราเนี่ยตรงนี้ปึ๊บหนึ่งอันใช่ไหมเราก็หันมาตรงนี้หนึ่งอันปึ๊บอย่างนี้นะ นี่อย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ dropper เนี่ยวางไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่เป็นเจ้านี่นะครับ soul sand ชึบประมาณนี้นะ ส่วนด้านหลังนี้เนี่ยเราก็ใส่วงจรเหมือนเดิมได้เลยครับผมปึ๊บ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 แล้วก็ปึ๊บประมาณนี้นะ อ่า พอเรียบร้อยเนี่ยเรามาด้านหน้านี้นะครับ เราก็ทุบไปหนึ่งบล็อกนะครับ อ่า เรา hopper กด shift คลิกขวาตรง dropper มาได้เลยนะครับผมปึ๊บประมาณนี้นะ แล้วก็เชื่อมกันไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บนะฮะ เราจะรู้ได้ไงว่าเข้าไม่เข้าเราทิ้งไปสุดท้ายเลยครับผม อ่า มันจะไหลมาตรงนี้แน่นอนครับนี่ประมาณนี้เลยเห็นปะนี่มันก็ dropper drop ออกมาประมาณนี้ ส่วนตรงนี้นะครับผม อ่ะ เราก็ทำการใส่เป็นเจ้านี่นะครับ ผมใส่เป็น smooth block นะ ปึ๊บปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ ชึบชึบอ่า อ่า ขึ้นมาสุดๆเลยครับผมประมาณนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใส่ตรง dropper เหมือนกัน ชึบ เอ้ย ปึ๊บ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 ขึ้นมาอย่างนี้นะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่เป็นกระจกนะครับผม อ่าปึ๊บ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 จะได้มองเห็นด้วยนะ ชึบชึบชึบขึ้นมาบนนี้เหมือนกันนะครับผม ส่วนด้านในนี้เนี่ยเราก็ทำการอย่างนี้นะฮะ เอา hopper เนี่ยกด shift คลิกขวาไปตรง dropper ได้เลยครับ อ่า ส่วนตรงนี้ข้างๆเนี่ยเราก็ใส่เป็น smooth block เข้ามาอย่างนี้เลย ชึบ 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 ประมาณนี้นะ อ่า อ่า สูงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับผม ชึบ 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 ประมาณนี้นะ อ่า ปิดตรงนี้ด้วยหนึ่งอัน ใช่ไหมเนี่ย อ่าอ๋อใช่ใช่ปิดตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับผม ปึ๊บ ประมาณนี้นะฮะ น้ำจะไหลขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม อ่า ตึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บอีกอันหนึ่งฮะอ่าประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาน้ำนะครับเอ่อ ใส่ตรงนี้นะครับผม ปึ๊บประมาณนี้มันจะไหลมาอย่างนี้ ส่วนข้างล่างนี้เนี่ยเราก็เอาเป็นสาหร่ายทะเลนะครับผม ไปใส่ลงไปข้างล่างนี้นะครับ จากด้านล่างสุดเลย oh shit bro ปิดตรงนี้หนึ่งอันนะอ่ะเราก็ใส่ขึ้นไปสุดๆเลย ชึบนะฮะอ่าหลังจากนั้นเราก็ทุบได้เลยครับ ชึบนะฮะอ่ามันก็จะผลักขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมเออ เราลองทิ้งของไปนะครับปุ๊บมันก็จะ เด้งออกไปเลยประมาณนี้นะเพื่อที่จะป้องกันมันเด้งนะครับเราก็เอาเป็นบล็อกมาปิดมันด้านบนนี้ได้เลยฮะเพื่อความสวยทุกคนสามารถแบบ ใส่เป็นกระจกได้นะประมาณนี้เห็นปะ นะเราก็แบบ โบบะโบบะใส่กระจก เป็นขั้นเป็นขั้นให้มันอย่างนี้ก็ได้นะ อ่าโคตรสวยนะฮะโอ้ ประมาณนี้เลยส่วนด้านหน้านี้ทำยังไงนะครับเราก็ปิดได้เลยนะครับผม อ่าประมาณนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการปิดมันได้เลยครับผม ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่า ส่วนด้านล่างนี้เราก็ทำการปิดมันได้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บ อ่าแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับผมอ่าพอเสร็จอย่างนี้เราเรามาด้านข้างนี้ก่อนนะครับผมอ่าเป็นประมาณนี้นะเพราะว่าเราจะใส่วงจรมันนะครับผม เราก็ทำการใส่ อย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็เอา redstone เนี่ยใส่ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วเราก็ทำการวางเจ้า smooth block เนี่ยมาหนึ่งชั้นสอง สาม สี่ สี่ชั้นอย่างนี้นะครับผมอ่าปึ๊บเพื่อที่จะใส่ redstone นะครับส่วนตรงด้านหลังนี้เนี่ยเราก็ทำการใส่เป็นเลเวอร์ได้เลยครับ นี่นะครับเปิดปิด เอ้ย สูงไปปะเนี่ย อ่าอีกชั้นแล้วกัน ผมทำสูงไปแฮะ แล้วก็อย่างนี้มาก็ได้อ่าปึ๊บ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 นะครับอ่า ก็จะเปิดปิดได้นะครับผมประมาณนี้เลย แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ แล้วก็วางเป็นบล็อกกระจกได้เลยครับปึ๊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 บ แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะให้มันสูงแค่ไหนนะฮะอ่าถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ทำการปิดบล็อกได้เลยครับผมเอาสูงแค่สามชั้นพอประมาณนี้นะอ่า ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการโยนของเข้าไปได้เลยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทุบหนึ่งอันนะแล้วเราก็ทิ้งของเข้าไปได้เลยครับผม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บประมาณนี้นะอ่าชึบ เดี๋ยวรอดูก่อนมันจะไหลออกมาไหมนะครับเราก็เปิดเครื่องนะครับผมมันก็ยิงปุ๊บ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 ขึ้นไปนะฮะมันก็จะไหล drop ลงมาประมาณนี้นะฮะติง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 นะครับผมอ่า เอาละครับผมก็ตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีเพียงแค่นี้นะไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะครับเราก็ทำการมองเข้าไปอย่างนี้นะครับมันก็จะ drop ลงมาสวยๆติ๊ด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 ประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นปะ นี่ประมาณนี้เลยตึ๊บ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 นะ ก็คือ ตอนนี้เนี่ยเราก็ถ้าไม่อยากให้มันหมุนแล้วก็กดตรงนี้นะครับมันก็จะหยุด drop ลงมานะครับผม อ่าเดี๋ยวรอมันหมดล็อตนี้ก่อนนะครับมันก็จะหยุด drop ถ้าเกิดอยากให้มัน drop อีกรอบเราก็เพียงแค่เปิดเลเวอร์นี้นะครับ มันก็จะยิงขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะ drop ลงมานะ ตึ๊บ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 ประมาณนี้เลยชึบชึบชึบนะฮะ เอาละครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ